ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday สอง นะครับ คลิป Payday เยอะมากไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือยังนะ ก็เป็น First World Bank นะครับที่ขอกันเอาไว้นะครับ ผมได้ซื้อเสร็จเพิ่มไปด้วยนะครับ นั่นก็คือเอ่อ Body Bag นะครับ ถึงแม้ว่าในการเล่นครั้งนี้ผมจะไม่ได้ใช้เลยก็ตามนะ แต่ว่ามีเผื่อไว้ก็ดีครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูลำดับกันนะครับ ว่าเราควรจะทำอะไรก่อนหรือว่าหลังในภารกิจนี้นะครับ ตามภารกิจเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำนะครับนั่นคือตามหาตัว Manager นะครับ Manager ก็จะหัวล้านนะครับ แล้วก็ใส่สูทนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนที่เห็นทุกครั้งแต่ว่า เอ่อในแบงค์เนี่ยมันมีคนที่ใส่สูทเยอะนะครับ อาจจะมองเห็นยากสักนิดหนึ่งให้มองหาผู้ชายที่ถือโทรศัพท์เดินไปเดินมานะครับ คนนั้นแหละ manager นะครับ ซึ่งก็สามารถอยู่ได้ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของชั้นล่าง เท่าที่ผมลองเล่นชั้นล่างจะมีอยู่ สองสาม ที่นะ จะมีห้องที่เป็นรอบนี้ที่เห็นนะครับ จะมีเอ่อตรงที่เป็นคอมพิวเตอร์เยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีตรงที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ธนาคารห้องแรกสุดเลยนะครับ ซึ่งทั้งสามที่ทั้งสามที่ก็ไม่ได้จับยากนะครับ สำหรับผมเนี่ยห้องที่จับ manager ยากที่สุดจะเป็นห้องชั้นบนนะครับ ที่เป็นห้องประชุมใหญ่ๆนะแล้วก็มีคนอยู่สักเท่าไหร่ สี่ห้าคนนะครับ เพราะว่าเออมันมันไม่ได้จับแล้วการ์ดจะเห็นนะ ห้องนั้นการ์ดไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเปลืองเชือกนะครับ ซึ่งเชือกเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ทีหลังนะครับ เพราะงั้นห้องนั้นน่าจะยากที่สุดแล้วล่ะ ทีนี้ครับพอเราจับ Manager ได้ปุ๊บจะได้คีย์การ์ดมานะครับคีย์การ์ดนี้เนี่ยจะต้องใช้ไปเปิดห้องเซิร์ฟเวอร์ข้างบนนะครับ ห้องเซิร์ฟเวอร์สำคัญยังไงนะครับ เพราะว่าภารกิจต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำการตัดระบบไฟนะครับ ของเครื่องตรวจจับโลหะ ซึ่งจะต้องเอ่อไปตัดสายไฟของไอ้เขาเรียกอะไรอะ electro box ครับไอ้กล่อง วงจรไฟฟ้าเนี่ยสามอันนะครับที่อยู่ชั้นบนจะเห็นชัดมากนะครับอันเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็ จะมีหนึ่งกล่องแน่นอนนะครับอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้ายังไม่ได้จับ Manager จะไม่สามารถผ่านต่อได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นแล้ว Manager อยู่ชั้นบนนะครับ แล้วเราเจอกล่องไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยก่อนเจอ Manager นะ ก็สามารถปิดกล่องก่อนได้เลยนะครับ เราก็กลับมาเสียบการ์ดห้องนี้ทีหลังก็ยังได้ครับ ทีนี้ครับระหว่างที่ดูผมตัดวงจรไฟฟ้านะ ผมก็จะแนะนำสักนิดนึงก็แล้วกันสำหรับใครที่เล่นด่านนี้นะครับ ด่านนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นธนาคาร แล้วก็ส่วนที่เป็นตู้นิรภัยนะครับสองส่วนนี้เนี่ยจะมีการควบคุมกล้องที่แยกจากกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจัดการกับการ์ดที่เป็น security พูดยังไงดี การ์ดที่ควบคุมกล้องนะครับ อยู่ฝั่งของธนาคารนะครับ จะไม่ได้มีผลอะไรกับ กล้องที่อยู่ฝั่งของห้องนิรภัยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าคิดว่าตัวเองสามารถหลบกล้องได้ดีพอ ไม่ต้องปิดกล้องฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ไม่ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นนะครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ที่ผมแนะนำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสำหรับผมนะ ผมแนะนำว่าทางฝั่งด้านหน้านี้นะครับที่เป็นธนาคารเนี่ยอย่าตอบวอเกินหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งคือมากที่สุดแล้วนะเพราะว่า เวลาที่ผมเล่นด่านนี้เนี่ยทุกครั้งเลยผมจะไปตอบวอสามครั้งที่ส่วนของห้องนิรภัยนะครับ มันจะค่อนข้างปลอดภัยกว่ามากเดี๋ยวจะได้เห็นในคลิปครับ
Watch out, guard! Guard, stay quiet.
We need to deal with the metal detectors. Best way, simply kill the power.
โอเค ครบแล้ว อันนี้เป็นกล่องที่สามนะครับลำดับต่อมาครับ เราจะต้องเอ่อคุยกับสายของเรานะครับที่อยู่ใน First World Bank นะครับ ซึ่งต้องให้เขาพูดจบก่อนนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอพูดจบแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการหาโค้ดนะครับ คือ เอ่อสายของเราเนี่ยเขาสามารถเปิดเข้าไปให้เราได้นะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้ครับ เนื่องจากว่าถ้าเขาใช้การ์ดของเขาหรือว่าใช้รหัสของเขาเนี่ยในการเปิดเข้าไป คนก็จะรู้ว่าคนที่ช่วยเราเนี่ยคือตัวเขานะ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องไปแฮ็กคอมนะครับ เพื่อหารหัสมาเปิดให้ได้นะครับ ซึ่งก็จะ random นะครับ เอ่อ ถือว่าเป็นการ random ที่ ง่ายกว่า Big Bang มาก เพราะว่า มันใช้เวลาในการหาแป๊บเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเบาะแสอะไรให้ดูเลยก็ตาม แต่ว่าง่ายกว่ามากครับ
Student loan. Erased, uh, but no codes. Try another.
You're not running in heels. Move!
Accessing now. C D interest rate. fifty percent. But no code. Keep looking. Give me a second to check. Christ, a lot of office gossip, but no codes. Next. Come on, let me see what you got.
Watch out, guard.
And the code is, uh...
โอเค ได้รหัสมาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราเอ่อไปรอที่หน้าทางเข้าห้องนิรภัยนะครับ จะเป็นจุดเชื่อมนะ ระหว่าง ฝั่งของธนาคารแล้วก็ฝั่งของห้องนิรภัยนะครับ ซึ่งต้องรอเวลาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าคนที่จะเปิดประตูให้เราเนี่ยคือสายของเรานะครับ ซึ่งถ้าเขายังไม่ไปเอ่อไม่ได้ไปยืนตรงนั้นเนี่ยจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็กะเวลาสักหน่อยก็แล้วกัน
Careful, guard. Guard, stay back. Watch out, guard. Look out, guard. Careful, guard.
My clients are ready to enter the vault. You're not needed here right now. Go for a walk or something, hmm? Okay, the code will open these gates.
โอเคมาถึงแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอใส่โค้ดนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะให้มั่นใจว่าการ์ดห้องนี้เดินเดินออกไปนะครับ เพราะว่าเอ่อเราต้องใช้เวลาตรงนี้อยู่สัก หลายวิอ่ะนานอยู่เหมือนกันนะ ประมาณสักสิบห้าวิได้มั้ง คือพอใส่โค้ดเสร็จแล้วเราต้องรออีกพักหนึ่งเลยนะครับ กว่าสายของเราเนี่ยจะเปิดประตูให้นะ
We're in. It's open. And
โอเค หลังจากที่เข้ามาได้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือด้านหลังนี้จะมีประชาชนอยู่ด้วยนะครับ สามคนนะครับ หนึ่งในสามคนนี้จะเป็นคนดูกล้องนะครับ ซึ่งห้องกล้องจะอยู่ห้องในสุดเสมอนะครับ เราก็จะมีการ์ดอีกสามคนนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ต่อให้เราฆ่าการ์ดสามคนนี้ตายหมด ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าผมยังไม่ได้ตอบวอลเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราตอบวอลข้างหน้ามาแล้วหนึ่งคน ก็ยังสามารถตอบในนี้ได้สามคนครบอยู่ดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัดการการ์ดหมดทั้งสามคนได้นะครับ การขนของจะง่ายมาก แต่ว่าสมมุติว่าเอ่อเราฆ่าการ์ดไม่หมดสามคนนะอาจจะฆ่าได้แค่สองแล้วก็เหลือเดินอยู่คนหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ายากเท่าไหร่นะ แต่ มันก็เสี่ยงนะเออเพราะงั้นถ้าเป็นไปได้ก็นั่นแหละครับฆ่าข้างหน้ามากสุดแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็เก็บการตอบวอลสามครั้งมาใช้ข้างหลังนี้ นี่คือประชาชนสองคนนะครับ อีกคนนึงจะอยู่ในห้องด้านขวานี้นะครับ จะเป็นคนที่ดูกล้องอยู่นะ ประชาชนสองคนนี้เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเจอตรงนี้หรือว่าหน้าลิฟต์ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเจอตรงนี้เนี่ยจะซวยหน่อยเพราะเขาจะขวางเราไม่ให้เข้ามา เอ่อที่ห้องกล้องตรงนี้นะครับ ก็จะเปลืองเชือกนะ ลำดับต่อไปที่ผมจะทำนะครับก็คือการจัดการกับการ์ดให้ได้ทั้งสามคนนะครับ วิธีไหนก็ได้ครับให้การ์ดมันตายหมดสามตัวเนี่ยเพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้นะครับ
Please don't tell my supervisor. Sorry, Control. Uh, <clears throat> just walked into a lamppost. Everything's fine.
ตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าเสี่ยงนะผมก็เลยแปะเอ่อ jammer เลยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆไปจัดการมันทีหลังนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าการ์ดมันเห็นเราแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ยิงปืนนะ มันก็อาจจะโทรเรียกใครมาก็ได้นะครับ ซึ่งแบบนี้ปลอดภัยกว่า แต่ว่าจะเสีย jammer หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งมันจะไปเพิ่มความเสี่ยงในช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันว่าช่วงไหน ต่อมาครับสิ่งที่ต้องทำก็คือหาคีย์การ์ดนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบในห้องดูกล้องนะครับของเอ่อส่วนของนิรภัยนี่แหละ พอเสียบปุ๊บเราจะต้องหาคีย์การ์ดอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อไป เสียบข้างหน้าห้องนิรภัยจริงๆอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าเสียบปุ๊บเก็บอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็ลงไปข้างล่างนะครับ เสียบด้านหน้านี้
Let's open this shite.
แล้วประตูก็จะเปิดนะครับ ในกรณีที่เสียบข้างบนแล้วลงมาข้างล่างนี้ไม่ทันนะครับ มันมันจะจับเวลานะ ถ้าไม่ทันนะครับ เราสามารถขึ้นไปกดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยเรื่อยๆจนกว่าจะทันนะครับ เพราะงั้นไม่ยากครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแพ็คกระเป๋านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอากระเป๋าพวกนี้ไปโยนใส่ เอ่อเขาเรียกอะไรช่องแอร์ใช่ไหมไปโยนใส่เอ่อช่องแอร์ข้างบนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอตัดจากตรงนี้ไปเลยนะครับ เป็นตอนที่ขนของเข้าช่องแอร์เสร็จแล้วก็แล้วกัน โอเค ขนของจะเสร็จแล้วนะครับ สองใบสุดท้ายนะครับ ช่องแอร์ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะปิดฝากั้นเอาไว้นะครับ ก็เปิดออกครับ แล้วก็โยนเข้าไปให้ครบนะครับ หรือว่าแค่แปดใบก็ได้นะครับ แค่แปดใบก็ผ่านภารกิจแล้วนะ หลังจากนั้นครับ ให้เรากลับไปหาผู้หญิงคนที่เป็นสายให้เราเหมือนเดิมนะครับ เขาจะพาเราไปที่ทางออกนะครับ เป็นคนเปิดประตูให้เรา แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับ ต้องรอเวลาหน่อยนะครับ กว่าเขาจะมา ซึ่งเจ้าประตูทางออกนี้เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสองข้างบนนะครับ ตรงที่เราไปเดินๆอยู่มาแล้วนั่นแหละนะครับ ก็ เอ่อกลับไปที่เดิมนะครับ ไปรอเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าในรอบที่ผมเล่นนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าตัวละครมันหลงทางมันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้นะ มันช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยไปถึงก่อนเวลาเยอะเลยทีเดียว
We cannot sanction a loan of ten thousand dollars on a promise to pay it back when Fat Cat's insurance
Don't get caught on tape.
I think you're pissing up the wrong tree.
sanction a loan to buy out our bank.
You're missing out on a golden opportunity.
I'm sorry, we're not able to offer unguided tours of the
Watch the camera.
and especially not the room where all the money's kept.
I was uh, hoping you'd say yes. The money could get my underwear back.
I'm sorry, but I don't think there's much demand for Confederate flag bed sheets.
Oh, you sure? 'Cause I kinda spent the money already.
Unfortunately, I have doubts that you're serious about your plan to market and manufacture
Look out, camera.
firecrackers.
Careful, guard.
Was kinda banking on you saying yes.
I appreciate that times are difficult and your truly debts, but with regret, we cannot sanction a loan of ten thousand dollars on a promise to pay it back when
Watch out, camera.
Fat Cat's insurance comes through.
ถึงทางออกแล้วนะครับ แต่ว่าสายของเรายังเดินมาไม่ถึงนะครับ ไม่รู้ว่าหลงหรือว่ายังไงนะครับ ก็ใช้เวลารอหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าเขาไม่มาเราก็ผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับ
Guard, stay quiet. Guard, stay alert. Guard on patrol.
โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของด่านนี้นะครับ น่าจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดนะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีประชาชนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ์ดตัวเสื้อน้ำเงินนะครับ ที่ไม่ต้องตอบวอลเนี่ยอีกสองตัวด้วยนะครับ ซึ่งก็จะสุ่มนะครับ มีหรือไม่มีก็ไม่ต่างกันนะสำหรับเรื่องของการ์ด เพราะว่าเราฆ่าทิ้งอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ทำให้มันยากเนี่ยก็คือถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ฆ่าใครเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เราเล่นผ่านด่านมาเป็นเวลา สิบห้าถึงสิบหก นาทีตรงนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีเชือกไม่พอจับตัวประกันที่นี่แน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญคือในบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถย่องผ่านไปได้นะครับ อาจจะแบบดักเราทุกทางไปไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ อี ซี เอ็ม Jammer ช่วยนะครับ ประมาณว่าสั่งให้ทุกตัวนอนให้หมดนะครับ แล้วเราก็รีบลงไปขนของ พอขนของสักพักนึงเห็นมันจะโทรศัพท์เราก็แปะ jammer ครับ แล้วเราก็ขนของต่อให้เสร็จอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าผมใช้ jammer ไปแล้วหนึ่งอันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันจะยากขึ้นในส่วนนี้ แต่ว่าถ้ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะผ่านแน่นอนนะครับ อยู่ที่ความขยันเท่านั้นเอง ผมมีสองทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือทำไงก็ได้เชือกมันพอนะครับ ก็คืออย่าให้เขามองเห็นเรานั่นแหละ ทางเลือกที่สองก็คือลงไปขนของนะครับ สักพักหนึ่งพอมันเริ่มลุกขึ้นมาผมก็แปะ jammer แล้ววิ่งขึ้นมาสั่งใหม่นะครับ แล้วก็ลงไปขนของต่อก็จะทันพอดีเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันต้องวิ่งสองรอบแล้วทางค่อนข้างไกล แต่ว่าทันครับ ทันแน่นอนนะ ตรงนี้มีผิดพลาดนิดหน่อยครับ วิ่งชนกระจกนะครับ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะลองผ่านไปเลยดูแต่ว่าไม่ได้นะครับ
Ground.
ทีนี้เนี่ยผมเหลือเชือกสองเส้นพอดีนะก็จะมีสับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง เท่าที่ผมลองเล่นดูมันก็สปอนทุกรอบนะหน้าลิฟต์ตรงนี้นะครับ รวมถึงเจ้ากาดเสื้อน้ำเงินสองคนที่อาจจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงหน้าลิฟต์เช่นกันนะครับ แต่ก็ฆ่าทิ้งได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
Downstairs.
สุดท้ายแล้วครับ ลงมาข้างล่างสุดนะครับ ไปตามทางครับ เราจะเจอกระเป๋าเงินนะครับ ที่เราเอ่อทิ้งผ่านช่องแอร์ลงมานะครับ เราก็แค่เอากระเป๋าพวกนี้โยนเข้าไปในรถขนขยะ แล้วก็จบภารกิจได้เลย จะแปดอันหรือว่าหมดเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าความอยากนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ แค่แปดกระเป๋าก็ผ่านแล้วนะ แต่ว่ายังไงซะมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ขนให้หมดเลย น่าจะคุ้มมากกว่าและคุ้มเวลามากกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปในตอนที่ขนของเสร็จแล้วก็แล้วกัน สุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากสปอนเซอร์ด้วยทั้งสองเจ้านะครับ ทางร้านเกม Steam Store นะครับ แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอ่อบอกข้อมูลเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ แต่ขอให้ดูคลิปจบก่อนค่อยคอมเมนต์นะ เพราะว่าพักหลังนี้เยอะมากนะครับ คนที่คอมเมนต์โดยที่ยังดูคลิปไม่จบนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเขาคอมเมนต์เรื่องเดียวกันกับที่ผมพูดในคลิปนะครับ ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์เนาะ ดูคลิปให้จบก่อนค่อยคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มนะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เช่นกัน ผมอ่านหมดนะครับ อ่านแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะได้ทำหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาโอกาสทั้งหลายนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฮาโลวีนมาถึงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อเกมกับ Steam Store ครบ สองร้อย นะครับ เก็บภาพเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมร่วมกันสำหรับคนที่เอ่ออุดหนุนสปอนเซอร์เนาะ อ่ะ พักไปแค่นี้ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ